บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู่ผู้สู่คนครับผม ก็สิมาตามแนวทางรัฐบาลเอ้ยลาวพัฒนาของปู่ห้าเจ็ดแปดกันพี่น้อง เมื่อคืนในวันจันทร์ที่ ห้าลาวพัฒนาออกสามตัวบนก็คือ สองหกสาม สองตัวล่างก็คือสองสองพี่น้องเลขยังมิตรเบิ้ล เมื่อคืนนี้เบิ้ลล่างสองสอง เมื่อวันศุกร์ ก็เบิ้ลล่างซีซีนี่พี่น้อง เลขออกหนึ่งสามเลขออกหนึ่งสามบาทมาออกหกสาม เลขล่างก็มาสองสองอันนี้ก็หนึ่ง อันนี้ก็หนึ่งสาม มือวันศุกร์ก็หนึ่งสามกับสี่สี่ มือวันจันทร์ก็หกสามกับสองสองพี่น้อง ของปู่ห้าเจ็ดแปดนี่ เข้าตรงๆนะพี่น้องเข้าตรงๆไม่ต้องไม่ได้กลับ ส่วนเลขวิ่งก็เข้าที่หกนี่พี่น้อง เลขวิ่งรูดเข้าที่หก ส่วนจับคู่นี่ก็คือเข้าหกสามตรงๆของปู่ห้าเจ็ดแปด เลขเบิ้ลบ่เข้าพี่น้องเลขเบิ้ลมิตรเก้าเก้าสามสามศูนย์ศูนย์ เลขออกสองสองเนาะพี่น้องเนาะเลขเบิ้ลของปู่บ่เข้า เลขเบิ้ลบ่เข้าแต่ส่วนจับคู่ตัวเน้นตัวเด่นนี่ก็คือเข้าหกสามตรงๆ ตัวกันตัวร่องกับบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะแต่เข้าตัวเน้น ตัวเน้นหกคู่นี่คือเข้าตรงๆ ปู่ห้าเจ็ดแปดพี่น้องเข้ามาตามกันต่อ ลาวพัฒนาวันพุธ วันพุธที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด อันนี้คือ ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด อ่ะมาเบิ่งมาตามกัน ว่าสิเดินต่องวดที่สามบ่ เขามาแล้วสองงวดติดต่อกัน มาเบิ่งงวดที่สามที่ติดต่อกันที่ติดต่อเนื่องบ่พี่น้องที่เข้าต่อเนื่องบ่ ของปู่ห้าเจ็ดแปด วันพุธที่เจ็ด หกเจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ลาว ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ ปู ห้า เจ็ด แปด ปูห้าเจ็ดแปด บนล่างวิ่งรูด บน ล่าง วิ่ง รูด หนึ่ง สอง บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสอง บนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับสองเด้อ สายวิ่งสายรูด ส่วนจับคู่ จับคู่บนล่าง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองสี่ สองห้า สองสองแปด สองเก้ามีแปดคู่เด้อพี่น้องมีแปดคู่ แปดคู่บ่มีตัวเน้นพี่น้องเลขวิ่งก็บ่มีตัวเน้น ปูห้าเจ็ดแปดสิบ่มีตัวเน้นตัวเด่น ฮะ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีเลขเบิ้ลเด้อพี่น้องเด้อมีเลขเบิ้ล ก็สิมีเลขเบิ้ล ส่วนเลขเบิ้ลนี่ก็คือ สี่ สี่ แปด แปด สองสองคือขิมาเลงแต่เมื่อคืนนี่ก็ สองสองล่างแล้ว เอาอันใดก็เป็นไปได้หมด เนาะพี่น้องเนาะ เป็นไปได้หมดทุกอย่าง เอาพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ วันพุธ ที่เจ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปด บนล่างนี่ปู่ให้วิ่งหนึ่งกับสอง จับคู่ก็มีสองหลักสองคู่ ก็คือหลักหนึ่งนี่ก็คือ หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หลักสองก็คือสองสี่สองห้าสองแปดสองเก้า เลขกันเลขเบิ้ล สี่สี่แปดแปดสองสอง เอาแคปหน้าจอตามนี้เลยครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง คันบ่มักก็ผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง กราบขอบพระคุณปู่ห้าเจ็ดแปดหลายๆครับผม ก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆเรื่อยๆแห่งสู่ผู้สู่คน ขอให้เข้าให้เบิ้ล ติดต่อกันเป็นงวดที่สามเด้อปู่เด้อ ขอให้เข้าขอให้แตก เอา อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ขอให้มันๆแห้งๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคคลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม